ครูบาบุญชุ่มเขียนจดหมายจากถ้ำเตือนสติ ให้สร้างบุญ อย่าอยู่บนความประมาท ครูบาบุญชุ่มเขียนจดหมายจากถ้ำหลวง เมืองแก๊สถึง พุทธศาสนิกชนและลูกศิษย์หลังเข้าปิดวาจาบำเพ็ญเพียร 2 ปี 7 เดือน เพื่อให้สร้างบุญกุศลรักษาศีลธรรม ให้มั่นคง พร้อมเตือนสติ อย่าตั้งอยู่บนความประมาท ไม่ให้ยึดติดกับทิฏฐิ ให้ตั้งอยู่ในบุญคุณ ร่มเงา พระรัตนะสามประการของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 4 ธันวาคม 64 พระมหาทองสุข สุขธรรมโม ลูกศิษย์ พระครูบาบุญชุ่ม ผู้ดูแลสถานปฏิบัติธรรม ดอยเวียงแก้ว อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ได้นำจดหมายของพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร อรัญวาสิภิกษุ ที่เข้าไปปฏิบัติเจริญธรรมกรรมฐานปิดวาจาบำเพ็ญเพียรในถ้ำเป็นปีที่ 3 ที่ประเทศเมียนมา เขียนส่งมาจากถ้ำเป็นภาษาไทยใหญ่ แปลเป็นภาษาไทยโดยมีใจความว่า ปีธรรม 2565 พรรษา พ.ศ. 2564 เดือนอ้ายแรม 15 ค่ำ ที่ถ้ำหลวงเมืองแก๊ส เราพระครูบาพ่อบุญชุ่ม มีความสุขกายสบายใจอันได้ปกติดี ปฏิบัติธรรมภาวนาเมตตาอยู่ด้วยธาตุสภาวะ ถ้ำป่าไม้ใบเขียวอันเป็นสภาวะธรรมชาติ เป็นที่ร่มรื่นใจปฏิบัติธรรมภาวนา ตามมหาสติกฐานสี่ปฏิบัติศาสนกิจ อันใดก็มีสติธรรม อยู่ทุกขณะเป็นอันเข้าใจธรรมธาตุสภาวะ เห็นถึงรูปนามสังขารเกิดดับ ทั้งวันทั้งคืนสิ่งใดก็ไม่เที่ยง แท้แน่นอน เบากายเบาใจ ร่มเย็นไม่มีความทุกข์เข็ญใจอะไรอะไร มีใจเป็นอุเบกขาธรรม รู้จักไว้วางใจ เห็นถึงสภาวะธรรมเกิดดับเป็นอนิจจัง เกิดดับเป็นทุกข์ เกิดดับเป็นอนัตตา เห็นถึงรูปนามสังขารทั้งหลาย ไม่เที่ยง เป็นทุกข์เท่านั้น ไม่เป็นเหมือนดังใจที่เราปรารถนา เป็นไปตามสภาวะธรรมเท่านั้น รูปนามขันธ์ธาตุเป็นอันว่างเปล่า เกิดมาแล้วรอคอยวันตายเท่านั้น กินข้าวอยู่รอคอยวันตาย อยู่เฉยๆก็รอคอยวันตายเท่านั้น น่าทำสังเวชแท้ เป็นอันน่าเบื่อหน่าย สังขารทุกข์ในโลกนี้หนอ ไม่อยากเกิดไม่อยากตายอีกแล้ว น่าเบื่อหน่าย น่าสังเวชในโลกมนุษย์ ไม่เห็นมีความสุขที่ใดๆ มีแต่ความทุกข์รอบตัวเท่านั้น น่ากลัวภัยในความเกิด เฒ่า เจ็บ เป็นตายในโลกนี้เป็นทุกข์เท่านั้น ตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันตายในโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ยังจะได้เวียนว่ายตายเกิด เป็นไทย เป็นจีน เป็นพม่า น่าเบื่อหน่ายจริง เราท่านทั้งหลายพากันแสวงหาทางสงบร่มเย็นนิพพาน อมตะธาตุนั้นด้วยเถิด เราท่านทั้งหลายได้มีบุญกุศล อย่างยิ่งจึงได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ควรมีใจยินดีในภพชาติของตนเอง ให้มีใจเคารพนับถือ บูชากราบไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ ผู้สั่งสอนธรรมะ ให้มีรู้ให้เกิดปัญญา ให้พากันกราบไหว้ สักการะตอบแทนบุญคุณ ให้เต็มเปี่ยม บริบูรณ์ ด้วยเถิด ว่าบุญคุณร่มเงา พระรัตนสามประการ และพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี้มีบุญคุณ คุณอันยิ่งใหญ่พื้นปฐพี นภากาศ มหาสมุทร และเขาพระสุเม ไม่มีอะไรเสมอเท่าได้ อันว่าร่มเงาของพระรัตนสามประการนี้เป็นที่ร่มเย็น ร่มเงาพ่อแม่ทั้งสองนี้ก็เป็นที่ร่มเย็นร่มเงา พระครูบาอาจารย์ก็เป็นอันร่มเย็นร่มเงา ของขุนเมืองดี ก็เป็นที่ร่มเย็น บุคคลใดมีน้ำใจดีต่อพระพุทธศาสนา ต่อพระรัตนตรัยมีน้ำใจดีต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ อุปถาก เลี้ยงดูตอบแทนบุญคุณท่านให้เต็มเปี่ยมสมบูรณ์ กราบไหว้สักการะ มีใจเคารพ นอบน้อมด้วยธรรมะ จึงจะได้เป็นที่สงบร่มเย็น เป็นมงคลดีเจริญรุ่งเรือง พ้นภัยทุกอันตรายทั้งหลาย เป็นที่รักของคนเทวดา สรรพสัตว์ทั้งหลาย และสมบูรณ์ในทางโลกและทางธรรม มีความสุขในโลกมนุษย์และสวรรค์ ได้ถึงที่ดี พระนิพพานอันประเสริฐนั่นแล อันว่าวันเวลามีคุณค่าให้พากัน ขวนขวายสร้างบารมีมีบุญกุศลไว้มากๆ รักษาศีลธรรมให้มั่นคง ให้ภาคเพียรปฏิบัติธรรมภาวนา สัมมณะ วิปัสสนา มหาสติ ปักฐานสี่ ให้เห็นถึงรูปนาม สังขารเกิดดับ เห็นรูปนาม ขันธ์ธาตุ ยตนะธาตุ ปฏิจจสมุปบาท สัจธรรมสี่พากันแสวงหาทางสงบร่มเย็นนิพพาน อสังขตธาตุ พ้นจากภัยทุกข์ในสังขารวัฏ เรื่องเกิดเฒ่าเจ็บ เป็นตายทั้งหลายตราบถึงพระนิพพาน อันสุขเกษมนั้นด้วยเถิด ขณะที่พลตำรวจเอกสุทัศน์ จารุมณี ประธานมูลนิธิดอยเวียงแก้ว ได้กล่าวว่าพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร อรัญวาสีภิกขุ ศิษยานุศิษย์นิยมเรียกท่านว่า ครูบาพ่อได้อธิษฐานจิตเข้าบำเพ็ญภาวนาอยู่ในถ้ำเพียงผู้เดียวตั้งแต่วันที่ 29 เมษายน 2562 ถึงวันนี้เป็นเวลา 2 ปี 7 เดือน 6 วันแล้ว ครูบาพ่อได้เขียนจดหมายเปิดผนึกให้ธรรมะจากถ้ำส่งถึงศิษยานุศิษย์ทุกคนจำนวน 21 ฉบับแล้ว ทุกฉบับเพื่ออบรมธรรมะและเตือนสติ อย่าตั้งอยู่บนความประมาท ซึ่งเป็นข้อธรรมะ ซึ่งเปรียบเสมือนรอยเท้าช้าง ซึ่งเท้าของสัตว์อื่นๆทั้งหลายล้วนรวมลงอยู่บนรอยนั้นได้ทั้งสิ้น โดยมีหัวข้อในหมวดธรรมสำคัญของสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านถ่ายทอดให้ศิษยานุศิษย์นำไปศึกษาต่อในรายละเอียดด้วยตนเองให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ที่เป็นหลักคือ โพธิปักขิยธรรมหมายถึงธรรมอันเป็นฝักฝ่ายแห่งความตรัสรู้คือเกื้อกูลแก่การตรัสรู้ เกื้อหนุนแก่อริยมรรคมี 37 ประการคือสติปัฏฐาน 4 สัมมัปปธาน 4 ทิบาท 4 อินทรีย์ 5 พละ 5 โพชฌงค์ 7 มรรคมีองค์ 8 ธรรมะ เป็นสิ่งที่เราทุกคนพึงศึกษาอย่างสม่ำเสมอให้เข้าใจ แม้เพียงทีละเล็กทีละน้อย ท่านสอนไม่ให้ยึดติดกับทิฏฐิ ความเห็น ความเชื่อส่วนตัว แล้วขัดแย้งกัน แต่ให้เข้าใจเอง รู้เอง ประจักษ์ความจริงเอง ขออนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ ขอให้นำธรรมะไปปฏิบัติเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์